สวัสดีครับ วันนี้สวนอ้ายพลจะมาแนะนำวิธีการเทคนิค การทำให้ฝรั่งหงเป่าสือนั้น ติดผลดก ติดผลง่ายและดอกไม่ร่วงนะครับ จะทำยังไงนั้นมาชมเลยครับ ก่อนอื่นอ้ายพลจะพามารู้จักกับ ลักษณะเฉพาะพันธุ์ของฝรั่งหงเป่าสือก่อนนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือ ลักษณะของกิ่งจะเป็นกิ่งใหญ่ใบหนานะครับ ใบเป็นสีเขียวเข้ม สีเขียวสดกว่าฝรั่งสายพันธุ์อื่นนะครับ และใบจะเป็นทรงกลม สังเกตได้ง่ายนะครับ แตกต่างจากฝรั่งสายพันธุ์อื่นครับ ก็มองง่ายจดจำง่ายครับ ว่าฝรั่งหงเป่าสือเป็นลักษณะแบบไหน ก็สังเกตได้ง่ายก็คือใบจะกลมหนานะครับ ใบจะเป็นสีเขียวสดนะครับ และวิธีการที่เราจะทำให้มันติดผลดกดีได้ นั้นนะครับ มันต้องได้อายุก่อนนะครับ เพราะว่าฝรั่งหงเป่าสือมันเป็นฝรั่งพันธุ์หนัก มันต้องปลูกได้อายุ เจ็ดแปด เดือนขึ้นไปนะครับ มันถึงจะติดผลดีครับ วิธีที่ ทำให้ฝรั่งหงเป่าสือติดลูกง่ายนะครับ เมื่อเราปลูกได้อายุ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับ วิธีทำให้ฝรั่งติดผล ง่ายนะครับ เราต้องเด็ดยอดครับ เวลามันออกดอกมาแบบนี้นะครับ เราต้องเด็ดยอด นี่นะครับ ไม่ให้มันมันนำสารอาหารไปเลี้ยง กิ่ง ที่ยื่นออกไปอีกนะครับ มันจะนำสารอาหารที่มีทั้งหมด นำมาเลี้ยงช่อดอกนะครับทำให้ดอกไม่ร่วงนะครับ ถ้ามีดอกออกมา ยื่นออกมาสามดอกต่อหนึ่งช่อดอกแบบนี้นะครับ จะไอ้พลจะแนะนำให้เด็ดดอกข้างทิ้งนะครับ ให้เหลือแต่ดอกตรงกลางไว้ครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าดอกทรงตรงกลางนี้มันจะมีทรงผลสวยนะครับ เวลาติดผลมาครับ ถ้าเด็ดทิ้งแบบนี้ก็คือเด็ดยอด ตรงปลายทิ้งนะครับ แล้วก็เด็ดดอกข้างออกสองข้าง แบบนี้ มันจะติดผลครับ แล้วผลก็จะเป็นทรงกลมสวยครับ และถ้าลักษณะดอก ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ออกมาดอกเดียวนะครับ ออกมาข้างละดอกนะครับ แบบนี้อ้ายพลจะเด็ดตรงนี้เลยครับ เด็ดตอนที่ดอกยังเล็กอยู่นะครับ เด็ดทิ้งออกไป แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นดอกเดียวนะครับ กิ่งข้างดอกเดียวนะครับ อ้ายพลก็จะเด็ดตรงนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยครับ ถ้าเราจะไว้ทำผลนะครับ แล้วต่อไปมันไม่ได้นำสารอาหารมาเลี้ยงตรงยอด มันก็จะส่งสารอาหาร มาตรงที่ดอกนี่นะครับ สองฝั่งนี่นะสองข้างซ้ายขวานี่นะครับ มันจะทำให้ดอกมีความสมบูรณ์นะครับ ดอกจะไม่ร่วงนะครับ แต่ว่า ทางสวนอ้ายพลส่วนใหญ่ก็ จะเอากิ่งมันด้วยนะครับ จะเอากิ่งมันขยายพันธุ์นะครับ อ้ายพลจึง มีดอกข้างแบบนี้ก็จะเด็ดดอกข้างทิ้งนะครับ แบบนี้ครับ เหลือไว้ก็ มันได้อายุแล้วนะครับดอกจะไม่ร่วงนะครับ ก็ก็คือช่วยให้มันติดผลนะครับ ก็ดอกข้างๆที่มัน ไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าติดผลเอาไว้มันก็ติดผลไม่สวยก็เลยเด็ดทิ้ง ก็เลยเหลือแต่ดอกที่มันสมบูรณ์นะครับ เอาไว้ให้มันติดผลครับ เมื่อ เมื่อเราเด็ดแล้วนะครับเมื่อมันติดผลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับอันนี้คือไว้เกินนะครับปกติไว้ กิ่งละผลสองผลพอนะครับผลมันจะได้ใหญ่นะครับ อันนี้ คือให้ผลเอาไว้สามผลเลยนะครับ สามผลก็ ขนาดผลก็ใช้ได้ครับกำลังพอเหมาะ แต่ถ้าจะเอาไว้ผลเดียวๆแบบนี้ผลจะใหญ่กว่านะครับจะทรงผลสวยผลใหญ่นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงปลาย ตรงปลายยอดก็เป็นรอยเด็ดทิ้งก็จะไม่มีปลายยอดนะครับ แบบนี้ครับ ตรงปลายยอดไอ้ผลได้เด็ดทิ้งแล้วนะครับ ที่สีผลสวยๆแบบนี้ก็คือไอ้พลใช้ ถุงห่อนะครับ ถุงห่อกันแสงแดดกันแมลงวันทองนะครับ ถ้าไม่ห่อไม่ได้ครับ เพราะว่าแมงวันทองเดี๋ยวมันจะมาเจาะแล้วผลจะเน่าครับ ใช้ถุงแบบนี้ห่อนะครับ อันนี้ก็คือสูตรวิธีการที่ทำให้ฝรั่งหงเป่าสือติดผลดกนะครับ ติดผลดกเลยข้อแรกก็คือมันต้องได้อายุอย่างน้อย เจ็ดแปด เดือนก่อนนะครับ แต่ถ้าปลูกไปนานๆได้อายุปีสองปีแล้ว ถ้าอายุสองปีแล้วเราไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเลยก็ได้นะครับ มันจะมีน้ำเลี้ยงดีแล้วนะครับถ้าผล ถ้าต้นพันธุ์ได้อายุครบสองปีมันจะติดผล เองมันจะติดผลดีนะครับถ้าได้อายุสองปีเราเด็ดแค่ ข้างออกไม่ต้องเด็ดยอดก็ได้นะครับ เราจะเอายอดไว้ขยายพันธุ์แบบนี้เลยก็ได้ ดอกมันจะไม่ร่วงนะครับเพราะว่าเชื้อมันแก่ในลำต้นแล้วนะครับถ้าอายุสองปีขึ้นไป แต่ถ้าอยากจะให้ ติดผลดีกว่าเดิมหรือว่ามีความเจริญสมบูรณ์กว่าเดิมนะครับ ไอ้พลก็มีสาร ช่วยนะครับสารแนะนำนะครับเป็นปุ๋ยทางใบนะครับ ก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับ ช่วยเสริมให้ช่อดอกมีความสมบูรณ์นะครับ แคลเซียมโบรอนหาซื้อตามร้านขายปุ๋ยนะครับร้านใหญ่ๆจะมี น้ำยา ทางใบแบบนี้ขายนะครับ แล้วก็สาร จิบเบอร์เรลลิกหรือว่าจิบเบอร์เรลลินนะครับ เป็นสารที่ช่วย ให้ช่อดอกเหนียวนะครับดอกจะไม่ร่วงง่ายนะครับ ยืดอายุช่อดอกนะครับ สารจิบเบอร์เรลลินนะครับ แล้วก็แคลเซียมโบรอน แล้วก็ น้ำยาจับใบนี้ไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่าสารพวกนี้ไม่ต้องใช้น้ำยาจับใบนะครับ